ป้าดงามคัก สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อัปเดตถั่วเล็บมือนางของน้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ซะหน่อยนะจ๊ะทุกๆคน เป็นไงจ๊ะงามคัก งามหลายงามอีหลีงามแท้ๆดูสิ อ้าว เดี๋ยวรากจะลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องมาเติมดินเนี่ย อย่าให้รากลอยนะ เดี๋ยวต้องมาเติมดินให้เขา อุ้ย มันจะเป็นยังไงนะถั่ว เล็บมือนางยังไม่เคยเห็น เพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อันนี้ถั่วเล็บมือนางของน้องเอช่องเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์ เมื่อกี้พูดไปแล้วนี่หว่าลืม <laughs> เดี๋ยวเราจะเอา ดิน มากลบให้ เพราะว่าอะไรหรือเปล่า อย่างที่บอกอย่าให้รากลอยขึ้นมา เขาจะได้มีหาอาหารกินด้วย นี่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 เยอะไหม ที่รอลุ้นว่าถั่วเล็บมือนางจะเป็นยังไง นะจ๊ะ ฟิงหลงป่า <laughs> ฟิงฟิงหลงป่าใช่ไหมลูกฮะ รกเชียว รกมากเลยเดินโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยถากป่าถถางป่าเข้ามา ยังไม่ได้ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเลยหมองนี้เห็นไหม อืม นี่ ดู เอ่อ มะนาวแป้นดกพิเศษในวงบ่อซีเมนต์ ที่วางอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ เห็นไหม วางบนพื้นปูนซีเมนต์ ที่ไม่มีช่องว่างที่จะลงดินได้เลยเพราะฉะนั้นการปลูกพืชผักทุกสิ่งทุกอย่างในกระถางในวงบ่อซีเมนต์จำเป็นต้องให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอ เขาเขาหากินเองไม่ได้ ไม่มีรากราก ขดอยู่ในนี้แหละ ต้องให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอ อันนี้เอามา ตำลึง เอาไปผสมกับนี่ดีกว่านี่ตำลึง อ้วนอ้วนอ้วนเดินเข้ามาที่อ้วนมา มาเลยมาเลยมา ไปผสมกับแบบนี่ตำลึงไปผสมกับ อ่อมแซบตำลึงหวานเนี่ยตำลึงหวานเนี่ยเนี่ยเอาไปผสมกัน ระวังตำลึงหวานกับตำแยเนี่ย โอ้ยโดนละคันคันเนี่ยใครอย่ามาโดนใช่นะ เนี่ย ตำลึงเพียบเลยเนี่ยเอาไป ถ้าเยอะจัดก็เอาไปหมักปุ๋ยเนี่ยพวกเนี้ยยอดพวกเขาเนี่ย ถ้าเยอะมากก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก ใส่ไปในนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัดอะไรมาก็มาใส่ใส่ นี่กิ่งเกิ่งก็ยังไม่ได้ตอน เราเราพูดไปแล้วยัง ใครอยาก ซื้อก็ไปหาซื้อมะนาวแป้นดกพิเศษที่เพจตามเพจหลายๆเพจก่อน นะจ๊ะ เดี๋ยวกันเอา แกะออกมา เอาตำลึงทำปุ๋ยหมักได้เนี่ย ดึงรื้อๆไป ของเรานี่เป็นคนที่รดน้ำทุกวันนะ รดน้ำมะนาวเนี่ยทุกวัน อุ้ยมะม่วง อ้าทำไมมันสุกแล้วมันเป็นเหลืองๆมันไม่แดงไงฮะ มะม่วงจักกระพัด หัวหัวเขาจะแดงๆอันเนี้ย ช้ำหมดละเอาไปทำปุ๋ย เอาไปทำใส่ในน้ำหมักปลาของน้องตั้มช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเก็บ อันนี้เป็นไรเหี่ยวจ้ะเนี่ยเป็นไรเนี่ยหนอนเจาะไหม หนอนเจาะไหมเนี่ย ตัดดิ ตัดออก เป็นไรจ้ะ ตัดออกไปก่อน ไม่แน่ใจ หนอนเจาะไหมเนี่ย บางทีมันก็เหี่ยวทั้งต้นเคยแบบเหี่ยวทั้งต้นเลยไม่รู้สาเหตุด้วย นึกว่ารากเน่าโคนเน่า ตัดแต่งจนกุดเลยปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่นี่หว่า เขาแตกออกมาใหม่งามมากเลย เราเคยแล้วใครที่ตามคลิปเราก็น่าจะรู้ โซนนู้นนะมะนาวเป็นดอกพิเศษอ่ะ คือ มันเหี่ยวจนน่าตกใจเหี่ยวทั้งทั้งหมดเลยทั้งต้นเลย ก็เดามันไปทั่วเลยนะเราก็เดาคิดว่ารากเน่าโคนเน่าแน่ๆเลยหนอนเจาะมั่งอะไรบ้างปรากฏไม่ใช่อ่ะ เราก็ไม่รู้สาเหตุนะ เพราะตัด ตัดจนกุดหมดเลยเขาแตกออกมาใหม่สวยงามเลยก็เลยงงว่าทำไมเขาถึงมีอาการแบบนั้น เขาเป็นทั้งต้นน่ะ ซึ่งเรา ต้องให้กรมวิชาการเกษตร มาเบิง บางทีเราก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน ปลูกมานานๆเงี้ยมีประสบการณ์แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าพืชเป็นอะไร ทำไมเขาถึงมีอาการแบบนั้น นี่อย่าโดนนะจ๊ะ ตัดทำปุ๋ยหมด ต้องระวัง ได้ฝนมาเขาก็จะโอ้ยงาม นี่ยังไม่ได้ทำนี่เลย เอ่อทำวิธีทำตัดชะพูปักปักชำเราไม่ได้ทำนานแล้วอ่ะเราถึงได้บอกว่าทำวิธีทำเนี่ยทำวนไปได้นะ อันนี้งามอะ ตัดจนกุดแล้วก็งามดีนะเนี่ย เอ่อ ทับทิม ทับทิมถือว่าตายยากจริงๆเนี่ย เรา ตัดไปหลายรอบแล้ว เอาอะไรมาหมกหมกเต็มไปหมดเลยป่ะ เวลาตัดนู่นตัดนี่เก็บใบมงใบไม้เราก็หมกได้ น้ำเม็กซิโกนี่ก็อยากให้ทุกคนปลูกเพราะว่าปลูกแล้วเขา ตายยาก กินอร่อย คะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบ เนี่ยแกงส้มอร่อยยอดอ่อนๆเนี่ยตัดกิ่งปักชำขยายพันธุ์ง่ายมาก แคลเซียมสูงด้วย ลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี ไปหาบักหนุ่ยเพื่อนเราดีกว่าบักหนุ่ย แน่ แทงหลอดมา <laughs> มันจะเป็นยังไงนะจะรอดไม่รอดนะฮะ กล้วยเลยอะไรนะ เอ้า ไอ้สีม่วงๆอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วมันก็ต้องต้องไปกินอะไรแล้วต้องกินอะไรเป็นไร่ต้องไปกินใบแปะกล้วยเป็นไร่ เออตายแล้วตายแล้วสดาพร คนบักหนุ่ยเพื่อนเราให้มากล้วยนาคโอ้ กล้วยนาค บักหนุ่ยเพื่อนเราสมัยเรียนมัธยมน่ารัก ให้มา แล้วทีนี้ เราก็จะ เขาเคยเขาเคยโตแล้วออกเครือมาแล้วเป็นสีม่วงๆเราเลยมั่นใจว่าเป็นกล้วยนาคไง ส่วนคนที่มาบอกเราว่าคุณโกหก <laughs> มันไม่ใช่กล้วยนาค เออคือคือเราปลูกเองเราก็เห็นแล้วว่ามันออกมาใช่ป่ะมันเป็นสีแบบคล้ำๆม่วงๆไง เราก็มั่นใจอ่ะแต่ทีนี้อาจจะมีหลายสายพันธุ์ก็ได้นะกล้วยนาคอ่ะใช่ไหม บางคนก็ก้านใบเขาจะเป็นม่วงๆเลยอ่ะ งามไหมจ๊ะ อุ้ยอยากจะกินแกงคั่วโหโหหวยหวยเขา <laughs> แกงคั่วหอยขมเออ เสียงเสียงเพี้ยน <laughs> พูดอะไรเพี้ยนเพี้ยนเลย อันนี้ตัดเอามาทำปุ๋ยหมดพวกนี้ อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดเป็นปุ๋ยชั้นดีนะพวก คือส่วนมากเราก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าเป็นต้นอะไร ถ้าจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวเนี่ยพอรู้เยอะ แต่ถ้าเป็นพวกไม้ป่าไม้ประดับว่านไม้มงคลดอกไม้หลายๆอย่างนี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ผักเป็ดผักเป็ดผักเป็ดนี่ตัดหลายรอบแล้วเอาไปกินเอาไปแกงส้มเอ้ยเอ้ยยังไม่เคยเอาไปแกงส้มนะผักเป็ดเนี่ยผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเมื่อปลูกอะไรที่มันแบบ เอ่อง่ายๆขยายพันธุ์ง่ายๆเนี่ยปลูกเข้าไปมันจะมีกินตลอดเลย ผักเป็ดญี่ปุ่นกับผักเอ่อ watercress คนละอย่างกันนะจ๊ะ ลักษณะใบความยาวก้านเขาก็แตกต่างกันนะต้องแยกกันดีๆ แต่ทางตลาดเนี่ยที่เขา ในห้างมันเขียนว่า watercress ไง โอ้ยนี่ก็ปักอะไรก็ อ่ะ อันนี้เอาทำปุ๋ย ทำปุ๋ยได้ มีเยอะละ อันไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดปักชำก็ติดแล้วนะ ติดง่ายจะตายแล้วทิ่มตรงไหนดีทิ่มตรงนี้กัน อืม เอาดินแน่นเนี่ยเดี๋ยวก็ติด ตัดปักชำก็ง่ายเอายอดไปกิน เดี๋ยวก็ได้อีกต้นแหละ คะน้าเม็กซิโกต้นชายามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส อืม เนี่ยอันนี้มาอันนี้ก็เหมือนกัน โอ้ยเลยดีนะ ผักปลังผักปลัง เอาไป แกงส้มเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแกงอ่อมใส่แหนมอู้แซ่บ พูดถึงแหนมไม่อยากกิน ตรงนี้ เอ้ยกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบอู้ยกระเจี๊ยบเก็บไปกินได้แล้วกระเจี๊ยบเขียวอะเนี่ยของน้องน้อย ของน้อยทำสวนกระเจี๊ยบขาวไปไหนเดี๋ยวต้องไปค้นหานะเก็บเก็บแล้วแบบหลงหลงลืมลืมมานี่ นี่กระเจี๊ยบ อู้เดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นปกคลิปนะเนี่ย ดูว่า เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นปกคลิปอันนี้มันจะรอดไหมเนี่ยฮะ นี่เพาะจากเมล็ดนะเนี่ยมะยงชิดเนี่ย ทนหน่อยนี่ทนหน่อยนะเออทนหน่อย มองเนี่ยว่าจะปลูกมะยงชิด เดี๋ยวก่อน สงสัยต้องหมักดินใหม่แล้วมั้ง แต่เราก็เอา น้ำหมักมาสาดๆไว้ประจำ หรือมันต้องเสียบยอดนะ เห็นเพาะเมล็ดหลายต้นแล้วยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้ก็แตกหน่อมาเนี่ยเล็บมือนางนี่แตกหน่อมาเนี่ย เห็นไหม นี่ เขาไม่ได้แตกหน่ออันนี้เราตัดไปนี่มาแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่ อยู่ในเนี่ย นี่มะนาวแป้นดอกพิเศษที่ปักกิ่งตัดกิ่งปักชำ โอ้ดูเห็นป่ะ ปักแล้วก็ติดปักตรงไหนก็ติดตรงนั้นน่ะคะน้าเม็กซิโกเนี่ยอยากให้ทุนปลูกมากเลย มันกินอร่อย เหมือนคะน้าเป๊ะเลย โตดีเนี่ยมะนาวแป้นดอกพิเศษเนี่ยเป็นกิ่งปักชำเห็นไหมกิ่งที่ปักชำเนี่ยนี่ก็กิ่งปักชำนี่ นี่กิ่งปักชำทั้งนั้นเลย คือเขาโตช้านะแต่เขาก็โตอ่ะ ตัดหน่อยถ้าเกิดเป็นไอ้นี่ เป็นกิ่งกระโดงก็ตัดออกเอาไปปักชำต่อได้นะ เนี่ยเอาไปทิ่มทิ่มไว้นี่ไง นี่ก็เอามาทิ่มไว้ เนี่ยนะสิ พาชมไปเพลินๆอัดคลิปเข้าไปลงเข้าไป คลิปบางคลิปมันอาจจะแบบว่าเออคนเขาไม่ชอบดูก็ไม่เป็นไรไงแต่ว่าอนาคต คลิปพวกเรามันวิวมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคลิปแหละ มันแตกต่างจากที่เราทำช่องไลฟ์สไตล์ถ้าไม่ใช่คนดังจริงไม่ใช่ดาราคนมีชื่อเสียงจริงทำแล้วต้องขยันเหนื่อย คิดว่าใครจะมาติดตามชีวิตประจำวันของเราอ่ะที่ไม่ใช่ดาราฮะ เราไม่ใช่ดารา อืม ดูช่องต้อมไลฟ์สไตล์ดูก็รู้ละ นั่นทำมาจะสี่ปีแล้ว ยิ่งไม่ขยันตามเพื่อนยิ่งอยู่นิ่งๆนะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเปล่า ให้ทำช่องเจาะกลุ่มดีที่สุด ประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube เนี่ยเอามาแบ่งปันกันได้นะทุกคนนะ เอาไปแบ่งปันให้เพื่อนช่อง หลายๆช่องที่เขาเป็นมือใหม่หัดทำก็ได้ คือบางทีมัน YouTube มันแบบวาดฝันให้พวกเราไง อู้นั่นไงนั่นไงดูช่องนู้นนะคนธรรมดาเขายังโด่งดังเขายังปังได้เลยเห็นไหมเห็นไหม รู้ไหมว่าเขาทำยังไงอ่ะเออ ที่จะทำให้ดังให้ปัง เออ เวลามีข่าวนี่ยูทูบเบอร์คนดัง ใครวะ ใช่ไหมเดี๋ยวใครวะเนี่ย เพราะว่าถ้าจะดังถ้าจะปัง มันต้องอัดโฆษณาเยอะ มาก เราถึงได้พูดอยู่เสมอว่าต่างประเทศหรือ ใครหลายๆประเทศเขาก็ใช้วิธี เนี่ยหาเงินจากออนไลน์ อัดเงินเอาเงินแลกเงิน อัดไปสี่แสน เออได้มาห้าแสนหกแสนเงี้ย ใช่ไหม มันก็ได้ค่ะ เขาเรียกเงินต่อเงิน คือแบบหาเงินกับ เอ ไอ อ่ะเออหาเงินกับ เอ ไอ เอ ไอ ไม่สนใจหรอก มันก็ใช้ เอ ไอ ตรวจสอบไง เออวิ่งคนละสาย ไอ พี มันก็ได้แล้ว แค่นั้นน่ะ ง่ายๆเลย หาเงินกับ เอ ไอ เออ ใช่ เขาหาเงินกับ เอ ไอ หลอก เอ ไอ กัน <laughs> เห็นว่าบางช่องอ่ะ โอ้ยตายแล้ว มันไม่พูดไม่คุยเลย นะ มันอะไรนะ มันใส่ดนตรีแล้วก็พานู่นพานี่พาชมนู่นพาชมนี่ ใครถามอะไรมันก็ไม่ตอบ <laughs> มันไม่กดรูปหัวจงหัวใจด้วย ไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น มันวิ่งอย่างเดียว แป๊บเดียวลงไปวิวเท่าไหร่ มีหลายช่องนะ ที่ทำแบบนี้ หากินกับ ไอ้ เอ ไอ ของแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม นะ สบายจะตาย มีเงินลงทุนก็ทำแบบนี้แหละ เดือนเดือนก็รับเงินไป ทุกแพลตฟอร์ม ทำได้หมด นี่แหละเป็นวิธีการหาเงินที่แบบว่าสบายๆ โดยการใช้เงินต่อเงินแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลยนะ ถ้าเรามีเงิน เออ ก็อัดเข้าไปสิ ก็รับเงินเดือนเข้าไป เดือนเดือนก็รับเงิน เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม มันถึงบอกมันเป็นมายาโซเชียลไง เป็นมายาโซเชียลไง ที่หลายคนไม่รู้ ต้องไปศึกษา ลองพิมพ์เข้าไปทีมงานโปรโมทช่องสิ เออ ก็เจอแล้ว รับโปรโมทช่อง โตเร็วนู่นนี่นี่นั่นนะ มันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบว่าธุรกิจ ของทีมงานโปรโมทช่องด้วย ตาสว่าง หูตาสว่าง เรียนรู้เข้าไป มีเงิน ถ้ามีเงิน ถ้าไม่อยาก เหนื่อยก็นะ แต่ถ้าจะทำอะไรด้วยใจรักก็ทำไป ไม่อยากเหนื่อยก็ อัดเงินเข้าไป ก็บอกแล้วหลายช่อง ถามอะไรมันก็ไม่ตอบ เออ อัดคลิปลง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  ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงป้าเป็นล้านซับแล้ว อย่างเงี้ย ป้าเข้าไปห้าแสนนะ ครึ่งล้านเข้าไปละ ใช่ป่ะ ทำอะไรอะฮะ ถ่ายแล้วเก็บมะเขือยาวเนี่ยนะ ภายใน ยี่สิบสองชั่วโมงเงี้ย ห้าแสนห้าเงี้ย เอ่อ ทุกคลิปเลย ทุกคลิปเลย แล้วก็มีอีกหลายช่องที่ทำแบบนี้ ต่างประเทศบ้าง คนไทยบ้าง ฟอกเงินก็ได้ เอาเงินลงให้ Google Ad เข้า อืมฟอกเงิน เราจะต้องศึกษาให้ทัน คือศึกษาความรู้เข้าไว้ว่า พวกหาเงินบนแพลตฟอร์มเนี่ยมันทำยังไงบ้าง นะจ๊ะ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พระมินไหนเลยมาสิ้น ที่เพียงพรมแดน ติดกันอะไรจึงไม่ผ่านเมืองแมนเห็นแคว้นเห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาม ประสาทจะเสีย <laughs> ประสาทจะสีแค่ไม่ใช่ประสาทจะเสียอุ้ยตายละ <laughs> ร้องแปลงเพลงก็เสียหมดเลยจิตชดาพร Good morning โอ้ป๊าป๊าตื่นสายมากเลย ป๊าป๊าดูบอลดึก ป๊าป๊าดูบอลดึกไง ตอนนี้หน้าฝนแล้วริดใบตัดใบ ตกแต่งใบได้นะพวกเรานะรู้ป่ะ เนี่ย ตกแต่งใบตัดใบมีคลิปก็อัดทิ้งไว้แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยคลิปก็ได้ อัดทิ้ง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 ไว้ จะได้มีคลิปให้ลง แล้วอัดน้ำมงน้ำหมักอย่างสม่ำเสมอเพราะว่า ฝนมันจะได้มาแบบกระแทกปุ๋ยให้เราลงไปอีก ทีนี้ก็จะได้งามเลย ต้นไม้จะเขียว คือมันมีธาตุอาหารให้กินอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันจะทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงเดี๋ยวบอกพี่ติ๊ดกันเดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่ติ๊ดกันเป็นไงล่ะพี่ติ๊ดพี่ติ๊ดสบายดีไหมจ๊ะพี่ติ๊ดหืม พี่ติ๊ดสบายดีไหมจ๊ะเดี๋ยวจะเก็บแล้วนะ พี่ติ๊ดนี่ให้เมล็ดพันธุ์เยอะมากแล้วนะนี่เนี่ย อัญชันสีขาวพี่ติ๊ดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปเก็บอีก อืม ทำคลิปเก็บไอ้เนี่ยเดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาช่วยเก็บ ทำคลิปเก็บเมล็ดพันธุ์ของอัญชันสีขาว เห็นไหม ว้าย มีคลิปให้ลงทุกวันนะพวกเราอ่ะดูดูเดี๋ยวดูดูดูเบิงดูเบิงดูเบิงนี่นี่อ่ะอ่ะคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เป็นไงจ๊ะขนมคณะเคลอุ้ยตายละเยอะแยะตะแป๊บลมมีลงทุกวันแหละ เพราะฉะนั้นการทำช่องเจาะกลุ่มมันก็จะดีแบบนี้คนที่มีพื้นที่น้อยๆก็ไม่ต้องห่วงนะก็ทำได้นะปลูกได้ปลูกในกระถางเล็กๆน้อยๆได้หมด ใครสนใจซื้อ ซื้อซื้ออะไร เนี่ยต้นไม้หมอนมะเดื่อไปที่ช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์แล้วก็ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะทุกๆคน ส่วนใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะ ส่วนใครสนใจอ่าอ้อยอ้อย อ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวน แล้วก็ใครสนใจพืชผักต่างๆก็ไปที่ช่อง เอ่อบ้านไร่วังพยอม ใครสนใจยาสระผม ทำให้ผมดกดำต้องไปที่ช่องย่าจ๋าพาปลูก <laughs> มีอีกเยอะแยะแต่แป๊บลมอ่ะพูดไม่หมดเข้ามาดูที่ช่องเราเดี๋ยวจะเห็นเองป้าป้าสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบายฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปละเดี๋ยวไปถ่ายคลิปต่ออีกงานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมไปหมดแล้ว แค่นี้นะ